ฉันมือตาแล้ว อ้า อ้า ไอเต้นโตโตโต วี ไงครับท่าน อืมอย่าชิบหาย เออไปดีกว่าเออไม่เอา มากลัว กลัว เอ้ย เก็บโดนเก็บโดนเทปแล้วเออ เออเออเออ Skibidi dop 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 เย Skibidi เด Skibidi Skibidi dop dop ไปสู้แล้ว Skibidi dop dop ติดตามตอนต่อไปตอนที่สิบ
เสี่ยงเพียวแบรนด์ที่ได้รับความน่าเชื่อ
ติดตามตอนต่อไปนี่ไม่ใช่ อี พี สิบนี่คือ Ep เก้า บายบาย